หวัดดีจ้า ข้าวจี่มาแล้วจ้า วันนี้เราก็แกล้งพี่จอนอีกตามเคย เปลี่ยนสลับกันไปนะครับ วันนี้เล่นกับตัวนี้ พรุ่งนี้เล่นกับตัวนี้ ไม่ซ้ำตัวกันเลย พี่จีทำอะไรอ่ะ พี่จี ทำอะไรอ่ะ
จีมากินหญ้านี่นะจีเป็นท้องอืดท้องใสปั่นป่วนต้องกินหญ้าใช่ละ ต้องกินหญ้า จีเป็นว่าสำบายท้องจีก็เลยต้องกินหญ้าแบบนี้ มันบ่มีหญ้าเลยหม้องนี้
เอ้ยไม่ลงไปตรงนู้นมันเป็นขี้ตมไปกินตรงนู้นดิกินตรงหญ้ายาวๆนู่นนะไป
เดี๋ยวนี้หยังกันที่เห็นรุนแรงแท้ เอ้า อันจี้ประชนเนี่ยนี่ จี้จะไปแล้วเนี่ยนี่ จี้จะไปแล้ว นี่ บ่อน้ำ บ่อน้ำของจี อันนี้คือบ่อน้ำของจี ทำความสะอาดเรียบร้อยอาจจะเป็นขี้ไคลแหน่นิดนึงแต่ยังกินได้อยู่เด้อครับ ยังใสกิ่งดิ่งอยู่ แล้วก็ไปเล่นต่อบัดนี้ เพิ่มพลังแล้วก็ไปสู่ต่อ ไปตัวบัดนี้ ไป กินงาหม้องใดดีวะ
ลงไปลงไปอย่านั่งนะ ลงมาลงมา ลงมา
นี่จีตั้งตาได้บอกนี่จีมีพลังแล้วเด้จีไปเพิ่มพลังมาแล้วเด้ไอ้โกโก้นี่ไอ้ปอกข้อแดง ไอ้เงาะป่านี่ไอ้เงาะป่า
อันนี้ไม่ใช่การทารุณสัตว์นะครับอันนี้เขาเล่นกันแต่พี่จอนเขา acting เขาจะเสียงดังนิดนึง acting เยอะ พี่เขา acting เยอะ เวลาเล่นกันก็จะเป็นอย่างนี้
ที่ได้ใส่ปอกข้อแดงวะ ที่จะไปอีกแล้วเนี่ยนี่ อันนี้มันเป็นปลาใบเตยแบบนี้หอมๆ มีอย่างอยู่หม้องนี้มีหญ้าหรือเปล่านี่ที่จะกินหญ้าหากินหญ้าได้แพ้เนี่ยมาหมุนนะ เอ้า จิ๊ดจิ๊ดจะยกขาแหละ ปิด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 หดน้ำใบเตยตัว ไปแล้วตัวบัดนี้ เข้าบ้านตัวบัดนี้ เมื่อยแล้ว
เอาไปเปิดประตูไปไปมาเร็ว ไปไหนอีกอะ ไหนมันกินหลายบ่อจังเลยน้ำเนี่ย ฮะ นะเข้าบ้าน เอาเปิดประตูเปิดประตูเองได้ไหม เอาเปิดเข้าไป อ่ะแง้มให้เอาไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไปสิเออ
อ้ายคือเมื่อยแท้น้อนอนกันเด้อบัดนี้เด้อ นอนตากพัดลมกันเด้อบัดนี้เอ้าหันหลังให้พี่ๆ FC ได้บัดนี้ เฮ้ย สุดจะทนคนอย่างจี ไม่ไปเรียนจำนี่แหละครับ แล้วจำนี่กับเมื่อยแล้วอย่าให้เรียนหลายๆ ไปเลยเด้อครับพี่น้อง ไปเลยเด้อครับพอ พี่ๆ FC ไปเลยเด้อขอจีไปเลยเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขจีได้เด้อครับบ๊ายบายจุ๊บๆคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ขจีได้เด้อครับขจีจะได้ลงคลิปให้เบิ่งดูๆเด้อครับ ไปแล้วเด้อครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ